แต่เชื่อไหมเมื่อเช้าคนที่ไปก่อนใครเพื่อนคุณชูวิทย์
ใช่ค่ะ
คุณชูวิทย์ไปก่อนใครเพื่อนเลยคุณผู้ชมเพราะว่าไปตั้งแต่เช้าตรู่ไปประมาณเมื่อเช้าผมทำรายการเนี่ยก่อนหกโมงคุณชูวิทย์ไปถึงแล้ว
อืม
แล้วคุณชูวิทย์ไปถึงปุ๊บไปทำอะไรไปลงมือกวาดพื้นทำความสะอาดตรงพื้นที่จุดที่มีการรับสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์กันครับ
ผมต้องจำเป็นต้องกวาดให้สะอาดเพราะบรรดาหัวหน้าพรรคที่เขาจะมาเนี่ยเขาจะมาทำไมครับเขาจะมารับใช้ประชาชนเขาจะมาจับเบอร์ แล้วจับเบอร์ไปทำไมก็ไปแปะให้ประชาชน แต่ผมว่าเที่ยวนี้เนี่ย ผมว่าเขา เขาจะใช้เขาได้เบอร์อะไรรู้ไหม เขาได้เบอร์ตอง ไอ้ชอบเชื่อนะหัวเราะ
นี่ มาถึงปุ๊บก็ลีลาท่าทางก็จะเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
คุณชูวิทย์ตอนที่มาคุณผู้ชมรู้ไหมมายังไง
อา
มาด้วยนั่งวินมา
ค่ะ
นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาเลยนะครับแล้วก็มีรถเครื่องขยายเสียงติดแผ่นป้ายไวนิลมาด้วย
นี่
ข้อความของคุณชูวิทย์นี่เลยชัดเจนอยู่แล้วไปที่ไหนก็จะบอกแบบนี้ว่าคัดค้านกัญชาเสรี
ค่ะ
มีการชูป้องชูป้ายรณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรีแล้วบอกว่าไม่เลือกพรรคการเมืองสีเทาซึ่งคุณชูวิทย์บอกทุกวันนี้การเมืองมันก็สีเทาอยู่แล้ว
อืม อยากให้ทุกพรรคการเมืองชัดเจนกับประชาชนด้วยนะคะ ประชาชนจะได้เลือกถูกนะ การซื้อสสหรืองูเห่าเนี่ยเรียกว่าพวกขายตัวใช้คำนี้เลยนะคะถือว่าเป็นการสนับสนุนการเมืองสีเทา
เออ
และขอประณามสาปแช่งพรรคการเมืองที่ซื้อสสงูเห่าทุกพรรคด้วย แล้วยังบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องพรรคการเมือง เพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยประชาชนควรจะเลือกกลับมา
มีสิครับ ผมขอให้หัวหน้าพรรคแต่ละพรรค
ภูมิใจไทยที่ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านก็
กรุณาอย่าซื้องูเห่า
ควรที่จะกลับมาเป็นฝ่ายค้านด้วยค่ะ
ง่ายๆเลยครับ เพราะการซื้องูเห่าของพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทยพรรคต่างๆเหล่านี้ควรไหมครับที่ประชาชนจะเลือกกลับมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือมาเป็นรัฐบาลแล้วพรรคภูมิใจไทยที่ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลย และควรจะเป็นฝ่ายค้าน ก็ในเมื่อพรรคการเมืองควรเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลและเป็นทั้งฝ่ายค้านแต่ถ้าเป็นรัฐบาลผมแนะนำว่าพรรคภูมิใจไทยจะต้องไม่ได้กระทรวงคมนาคม เพราะอะไรครับ ก็เพราะหัวหน้าพรรคมันเป็นผู้รับเหมาไง
อ่ะทีนี้ก็แน่นอนแหละ
ค่ะ
คุณชูวิทย์ก็ต้องมารอเจอหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้เจอกันนะครับคุณผู้ชมนักข่าวเนี่ยพอคุณอนุทินมาปุ๊บ ก็เลยไปถามเลยว่ายังไงคุณอนุทินบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้เป็นพรรคที่มีการเคลมแบบนี้นะตั้งแต่ปีหกสองถึงปีหกหกเนี่ยเป็นพรรคที่เติบโตมากที่สุดแล้วถูกสบประมาทมาตลอดเรื่องของจำนวนสสถามว่ารอบนี้อยากจะได้กี่ที่นั่งกี่คนขอ
อืม
พอมี
เก็บไว้ในใจก่อนแต่มั่นใจว่า
การโจมตีมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ไปดูเหมือนกันว่า
พรรคเนี่ยยังไงซะ ตัวเลขที่วางไว้แต่ยังไม่บอกใคร
เอ้ยมันจะมีผลกระทบมีอะไร
ค่ะ
น่าจะได้ตามนั้น
หรือเปล่าปรากฏว่า
อ่า ส่วนเรื่องที่คุณชูวิทย์มาสร้างสีสันทางการเมืองไม่กังวลเลยนะคะ
เรา ทำ
ไม่ติดใจอะไร
ไอ้สำรวจทำ
ถ้าเจอก็เจอได้ตามปกติ
ศึกษาทำอะไรต่างๆติดตามอย่างใกล้ชิดปรากฏว่าก็
เพราะว่าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
พอมี การโจมตีมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ไปดูเหมือนกันว่า เฮ้ยมันจะมีผลกระทบมีอะไรหรือเปล่าปรากฏว่า เรา ทำไอ้สำรวจทำศึกษาทำอะไรต่างๆติดตามอย่างใกล้ชิดปรากฏว่าก็ สภาพดีขึ้นเยอะเลยเออก็งงอยู่เหมือนกันขอบคุณมากสำหรับคนที่ทำให้เรามีสีสันขึ้นมานะ
ในจังหวัดโซนภาคใต้